ครับผมสวัสดีครับสวัสดีช่อง Jaranin คนบ้านๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็อยู่ใน playlist ของ JT นะครับ JT ก็เกี่ยวกับเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับ IT ต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ GIF Animation นะครับลง YouTube หรือ Facebook นะครับ ก็ สำหรับไฟล์ GIF ก็เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ เป็นรูปแบบแฟ้มภาพ เคลื่อนไหวนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะคุ้นเคยและรู้จักดีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำง่ายๆด้วยโปรแกรมง่ายๆนะครับเบสิกพื้นฐานนะครับ ตามแบบฉบับคนบ้านๆนะครับ สำหรับโปรแกรมที่ผมใช้ก็เป็น โปรแกรมที่เรียกว่าโปรแกรม PhotoScape นะครับ อันนี้เวอร์ชันล่าสุดนะครับ 3.7 นะครับ ก็คือโปรแกรมนี้ผมใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ก็ผมจะทำพวกไฟล์ เคลื่อนไหวไฟล์ต่างๆส่งอาจารย์นะครับช่วงหลายปีแล้วครับ ก็หลายๆท่านอาจจะใช้โปรแกรมต่างกับผมนะครับ แต่โปรแกรมนี้คือโปรแกรมง่ายสำหรับผมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าโปรแกรมนี้มันจะง่ายขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันครับ ตามผมไปเลยครับ ครับผมสำหรับโปรแกรม PhotoScape นี้ก็สามารถดาวน์โหลด ทาง Google ได้ฟรีนะครับ ของผมดาวน์โหลดและติดตั้งเรียบร้อยนะครับ การติดตั้งก็ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนอะไรมากมายครับสำหรับ ท่านทุกท่านที่ใช้คอมก็ ง่ายๆเลยครับ สำหรับ Play Store ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับโปรแกรมทำ ไฟล์คลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำให้พี่น้องดูว่าจะง่ายขนาดไหนครับ นี่ครับพี่น้องก็คลิกเข้าไปเลยครับ ก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับก็มีฟังก์ชันมากมายนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ โปรแกรมนี้ก็ง่ายๆครับพื้นๆครับ สำหรับ Advanced หรือว่า Professional ก็จะเป็นพวก Lightroom พวก Photoshop นะครับ อันนั้นจะค่อนข้างที่จะ หลายขั้นตอนนิดหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะสอนพี่น้องได้ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาทำโปรแกรมง่ายๆครับ ก็ไปที่ฟังก์ชันนี้ครับ Animation Clip นี่ครับ พี่น้องก็คลิกเข้าไปเลยครับ ก็หารูปภาพที่เราจะทำ ไฟล์คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะติ๊กนะครับ ก็ไม่จำกัดนะครับว่าพี่น้องจะ เอา ติ๊กกี่รูปภาพนะครับ เสร็จแล้วก็ลากมาวางไว้เลยครับง่ายๆเลยครับ นี่ครับ แล้วก็พี่น้องก็มาเปลี่ยน เอฟเฟกต์ได้ครับ เอฟเฟกต์ก็มีหลายหลายอย่างเลยครับ จะซ้ายขวาแล้วแต่ตามใจชอบนะครับ ตามที่พี่น้องถนัดเลยครับ มันก็จะเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ ถ้าพี่น้องอยากให้เร็วขึ้นพี่น้องก็มาเปลี่ยนที่นี่ครับเปลี่ยน ก็ สำหรับผมก็3วิก็พอนะครับ3วิก็คือ 3.00 นะครับ 3.00 นะครับ3วินี่คือ ไม่เร็วไม่ช้าจนเกินไปอยู่ ในช่วงปานกลางนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับง่ายๆ เดี๋ยวผมจะเลือกเอาแบบนี้ดีกว่าครับ แบบนี้จะสวยกว่า เนี่ยโอเคครับ เสร็จแล้วก็ง่ายๆครับพี่น้องก็เซฟแค่นี้ครับ ตอบเยสครับก็จบแล้วครับ ก็เลือก รูปภาพที่เราจะเซฟไว้ครับ ก็บันทึกแค่นี้ครับ ก็ไม่ถึง1วินาทีก็เสร็จแล้วครับ ครับผมหลังจากนั้นเราก็มาโพสต์ที่ YouTube หรือ Facebook ก็ได้นะครับ ก็จะเห็น ตามภาพเลยครับ ผมว่ามันก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับคือเรา ปกติเราจะลงแค่ ภาพเดียวใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบอีกมิติหนึ่งที่ดูมีสีสันครับ คือลงทีเดียวหลายๆภาพนะครับ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับก็พี่น้อง ท่านใดสนใจก็ลองไปทำดูครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ก็ตามสำหรับคนบ้านๆนะครับก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายครับ ก็ตาม คนบ้านๆนะเนาะพี่น้องเนาะก็ได้แค่นี้แหละ อ้าวก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แท้ ทิ้งไว้สำหรับง่ายๆครับ ถ้าพี่น้องหยุดแล้วทุกอย่างจะหยุดตามนะครับ พี่น้อง ซุมื้อนี้ต้องสู้ครับ ถ้าหยุดแล้วหลายๆอย่างก็สิหยุดตามเลยครับ หยุดทำงานไม่มีรายได้ หยุดทำ YouTube ก็ไม่มียอดวิวไม่มีรายได้นะครับ เอาสู้ๆไปนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ